บอมรถบ้านวันนี้สวัสดีครับ เราอยู่ที่รถตู้หัวจรวด ปี 2002 ราคา 139,000 บาท เดี๋ยวพาไปชมภายในครับ แต่ง VIP มาอีกแล้วครับ มา สวยๆอีกแล้วครับ หลังคาสูงช่วงยาวนี่ครับ หลังคาสูงช่วงยาว สวยๆมาอีกแล้วครับ แต่ง VIP นี่สีสวยๆเลยครับ แต่งล้อแม็ก นี่ล้อแม็กโครเมียม ล้อแม็กโครเมียมสวยๆเลยครับนี่ยางเต็มๆดอกเต็มๆ แต่ง VIP ครับคันนี้ แต่ง VIP นี่ สวย แม็กเงา เปิดข้างหลัง นี่ ข้างหลังประมาณนี้นะครับ commuter ปี 2001 เครื่อง 5L เครื่อง 3,500L ครับ พาชมรอบคันก่อนนี่ จัดทรงสวยๆนะครับ ใส่ล้อแม็ก แต่งสเกิร์ตหน้า พาไปลอง ฟังเสียงกันนะครับ ลองกดกระจกดูนะครับนี่กระจก ปรับขึ้นลงได้ปกตินะครับกระจก ตู้มีกระจกไฟฟ้า นี่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นลงได้ปกติครับนี่ลองแล้วขึ้น ลงได้ปกตินะครับนี่กระจก ไฟฟ้า สวยๆ แอร์เย็นเจี๊ยบ นี่แต่งเครื่องเสียงมาด้วย พาไปชมเครื่องยนต์ฝั่งนู้นนะครับ นี่เบาะประมาณนี้เบาะ3แถว นี่หลังคา VIP สตาร์ททีเดียวติดครับ พาไปชมเครื่องยนต์ฝั่งนู้นนะครับเครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับ นิ่งๆไม่สั่นไม่สะดุดเดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดูนะครับ เสียงแน่นนะครับเสียงแน่น เครื่องยนต์แห้งๆแน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชม ภายในผู้โดยสารครับ ประตูเราจะได้ประตูไฟฟ้า นี่เป็นประตูไฟฟ้านะครับ ปิดอัตโนมัตินี่เราจะล็อกแป๊ก เป็นประตูไฟฟ้าด้วย มันจะดูด ประตูดูดไฟฟ้าได้ประตูดูดไฟฟ้าเบาะภายในสวยไม่มีรอยขาดนะครับเบาะ ภายในสวย นี่แต่ง VIP เบาะก็สามารถปรับได้นะครับเบาะ เนี่ยปรับขึ้นลงได้ เราอยากปรับ นอน นี่ หรือจะตรงนี้ขึ้นก็ได้นะครับ พับตรงนี้มา พับขึ้นได้ พับสะดวกครับนี่พับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้ นี่หลังคาสูง หลังคาสูง ภายในสวยนะครับถือว่าสวย นี่ภายในสวย พวงมาลัยเราได้พวงมาลัย power ด้วยนะครับ พวงมาลัย power ครับ เกียร์เข้านิ่มลองไปดู เกียร์เข้านิ่มนะครับ นิ่มมากเลยเกียร์ เข้าง่ายครับเกียร์ไม่มีหลุดครับ